สวัสดีค่ะพบกับครัวบุญมาอีกแล้วนะจ้ะมื้อนี้เปิดช่องมากะสิพ้อกับหนังหั่นให้พอดีคำหั่นแล้วสิเอาไปต้มอีกรอบนึงจ้ะโอ้ความเหนียวความหนึบบ่อยากเว้ามื้อนี้สิมาอ่อมหนังนะจ๊ะที่จริงหนังตัวนี้นะจ๊ะเขาสิแกงใส่กับน้องไอ้แกงขี้เหล็กนะจ๊ะมื้อหลังเขามาแกงขี้เหล็กกันเนาะแต่มื้อนี้แม่ครัวอยากกินอ่อมเลยอยากกินอีหยังกึบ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 จะลอง200ซับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อหลังจากที่เราตั้งน้ำให้เดือดแล้วจ้าเราก็สิใส่หนังที่เราหั่นไว้ลงไปต้มไว้จ้าเดี๋ยวจ้าเราสิมาเตรียมผักที่ใส่ในอ่อมนะจ้านี่ก็คือผักชีลาวใส่ในอ่อมหนังน่าสิเป็นหนังควายเนาะที่เขาเจ้าเผาแล้วก็ไปต้มนะจ้าแม่ครัวก็ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแกงขี้เหล็กเอ๊ะนึกไปนึกมาอยากกินอ่อมอ่อมกะอ่อมนะ <laughs> คิดผู้เดียวคิดเองเออเองผู้เดียวเลยจ้ะคิดเองเออเองคนเดียวเลยเพราะว่าเมนูนี้กินผู้เดียวอีกแล้วผักชีต้นหอมอันนั้นใส่ผักชีลาวแล้วเราบ่ต้องใส่ผักอีตูเลยจ้ะกินมันสิตีกันแม่ครัวก็บ่ใส่เด้ผักอีตูสิใส่ผักชีลาวแล้วก็สิบ่ใส่ผักอีตูใส่อันนี้นำจ้ะใส่ดอกหอมนำเป็นคนมักกินต้นหอมดอกหอมก็มักเดี๋ยวเราก็สิหั่นนี่เครื่องที่ใส่ในอ่อมแล้วก็บวบจ้าบวบแม่ครัวก็ขูดไปออกหน่อยนึงแล้วขูดแล้วเอาไปล้างขูดอีกจักหน่อยนะไผบ่มักแก่สันไผใส่เปลือกใส่อันนี้มันนำก็ได้จ้ะแต่แม่ครัวบ่มักแม่ครัวก็สิตอบระดับหนึ่งจักหน่อยก็หั่นบวบหอมนะจ้ะบวบบ้านเฮาอ่ะอ่อมใส่กบอ่อมแกงใส่ปลาก็แซ่บเนาะบวบบ้านเฮาแบบว่ามันหอมมันหวานแต่ไผบ่มีก็ใส่บวบเหลี่ยมได้จ้ะอันนี้ก็ขูดไปหน่อยนึงละไผบ่มีก็ใส่บวบเหลี่ยมได้เลยจ้า เน้นผักจ้ะ เน้นผัก แล้วก็มีบักเขือด้วยจ้าบักเขือแม่ครัวหั่นมาแล้วนี่ใส่บักเขือนำแล้วก็สิมาเฮ็ดเครื่องอ่อมเลยจ้าก็สิมีตะไคร้เฮาสิซอยตะไคร้ไปตำใส่ไอ้ ใบมะกรูดนำเลยจ้าเครื่องที่เฮาสิใส่เครื่องไอ้ พริกที่เฮาสิตำไปเฮ็ดอ่อมนี่จ้า สิมีตะไคร้หัวหอมแม่ครัวสิใส่กระเทียมนำแล้วก็พริก แล้วก็ใบมะกรูดเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้าเดี๋ยวเราสิไปตำกันเลยจ้า จ้าเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปตำก่อนเด้อจ้า แล้วเราสิใส่พริกลงไปตำก่อนมันสิ ตำอันนี้ให้แหลกเพราะอันนี้ก่อน เติมเกลือลงไปนิดนึงจ้าแล้วก็ใส่พอเราตำ ตะไคร้กับพริกได้ละเอียดนิดนึง ได้ละเอียดนิดนึงเราก็สิเติม ตัวหัวหอม แล้วก็กระเทียมจ้ากระเทียมใส่บ่หลาย กระเทียม ใบมะกรูดฉีกลงไปนำจ้าเพื่อความหอม ตำใส่กันได้เลยจ้า เฮาสิตำบ่เอาละเอียดหลายเด้อจ้าเฮาสิไปเฮ็ดอ่อมเฮาสิบ่เอาละเอียดหลาย สิตำทุกอย่างเข้ากันเลยจ้าโอ้ยกระเด็นอีกแล้ว ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากที่เฮา ตำพริกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเฮาก็สิมาตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วเฮาก็สิเอา นี่จ้าพริกแกงที่เฮาตำ ลงไปผัด ใส่น้ำมันนิดเดียวเลยจ้าบางคนก็บ่ใส่น้ำมันก็ได้ เดี๋ยวเสียน้ำล้างครกอยู่จ้าเอาเสียเอาลงไปผัด ผัดให้ เครื่องอ่อมของเฮานี่หอมๆเลยนะจ้า ผัดให้หอมแล้วเด้อจ้าบัดนี้เฮาก็สิใส่พระเอกของเฮาลงไปคั่วใส่เลย นี่ ก็สิเร่งไฟขึ้นมานิดนึง อันนี้เฮาไปต้มมาแล้วเลยจ้า ต่อมาแล้วจ้าเฮาก็สิเติมน้ำลงไปนิดนึง น้ำล้างครกเฮานี่แหละจ้า เพราะว่าเฮ็ดอ่อมเฮาสิบ่เฮ็ด อัน นี่จ้าเฮาก็สิเติมน้ำลงไปนิดนึง เฮาสิบ่เฮ็ดน้ำหลาย พอน้ำเดือดแล้วเราสิเติมมะเขือลงไปเลยจ้า มะเขือมันสิสุกช้ากว่าหมู่ เอาผักอย่างอื่นเราสุกเร็ว หัวหอมที่เราบุบไว้ก็ลงไปนำจ้าแม่ครัวมากินก็ใส่ จ้า มันสิใส่มะเขือลงไปนำ อ่อมนี่มันน้ำสิบ่หลายเด้อจ้าเฮาสิเฮ็ดน้ำคลุกคลิก น้ำน้อยๆจ้า น้ำพอได้จ้ำจั่งซี้นะ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดน้ำหลาย แต่ว่าแม่ครัวก็บ่มักน้ำหลายปานใดเอาพอได้แบบคลุกคลิกคลุกคลิกอะจ้า เดี๋ยวบักเขือสุกนิดนึงเราก็สิใส่ผักอย่างอื่นลงไปจ้าแล้วก็ปรุง จ้าบักเขือไก่สุกแล้วนะจ้าเฮาสิเติม บวบลงไปจ้า บวบลงไป ปรุงตอนนี้เลยก็ได้จ้าฉันบวบลงไปแล้วอ่ะเฮามาปรุงตอนนี้เลยก็ได้ ใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้า นี่ ใส่ปลาร้าลงไป เครื่องปรุงว่ามีอย่างหลายจ้าออมอ่ะ มีน้ำปลาร้ากับผงนัวแค่นั้นแหละจ้า เติมลงไปทับพี่หนึ่ง มันสิท่านได้เติมหลายนะจ้า เขาก็กาวจ้ะใส่ผงนัวลงไปนิดนึง โอ้ตอนนี้กินหอมปลาแดกค่ะจ้ากาว่าบักบวบสุกอีกจักหน่อยจ้าเราก็เติมผักลงไปเลย ต่อมาเลยจ้าเราสิเติมต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า ใครมักผักได้หลายจังแม่ครัวนี่ก็ ใส่ลงไปรวด นี่ บ่อยากสิเว้าเด้อบัด หอมค่ะจ้าเดี๋ยวเราสิเติมข้าวคั่วลงไปเด้อจ้าเดี๋ยวสิมาซิมรสว่ารสชาติออกเป็นจั่งใด เดี๋ยวเราสิ เติมข้าวคั่วลงไปเราก็สามารถเติมน้ำได้เด้อจ้า เติมน้ำไปอีกนิดนึงก็ได้ อุ้ยอ่อมหอมแห้งเลยจ้า เติมลูกโดดลงไปน้ำก็ได้ด้วยจ้าเพราะว่า บางคนก็ กิน เผ็ดแหน่สีนะจ้า ตบท้ายด้วยจ้าเฮาสิโรยข้าวคั่วเด้อนี่ข้าวคั่วเด้อจ้านี่ เฮาสิใส่ข้าวคั่วหอมๆลงไปแล้วจ้าบัดนี้ นี่ตบท้ายเฮาสิโรยด้วยข้าวคั่ว อยากให้หอมหลายก็โรยหลายจ้านี่ นี่ข้าวคั่วเด้อจ้า โรยข้าวคั่วลงไปแล้ว แล้วเราก็สิได้แกงอ่อมหอมๆ เป็นอันแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้าวันนี้จ้า สวัสดีเที่ยนึงจ้า เราสิมาซิมอ่อมของเราเด้อจ้า ข้าวเหนียว กระติบงามบ่กระติบงามบ่กระติบนี่แม่เฮ็ดให้เด้อจ้าแม่อยู่สารคามเฮ็ดให้แต่ว่าตอนนี้แม่ป่วยแม่ป่วยย่างบ่ได้จ้าเลาล้ม อยากไปหาแม่ แม่ครัวนี่เป็นคนย้านเข็มเด้อจ้าไปลงฉีดวัคซีนโควิดไว้ญ้อนอยากไปหาแม่อยู่สารคามจ้ะ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันเจ้าของเนาะเดี๋ยวไปเอาโรคไปติดเพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่สำบายอยู่ แต่อยากไปเที่ยวหาเพิ่นเอาสิมาซิมกันเลยจ้าว่าแซ่บปานใดโอ้ยข้าวก็ร้อน อ่อมนี่ก็ร้อนจ้ำก่อนจ้าจ้ำก่อนเอ้า อือหือคน ร้อนร้อนทั้งข้าวร้อนทั้งอ่อม ต้องเสียงเนี่ยกึบกึบ มันบ่เหนียวเกินไปจ้าเพราะว่า แม่ครัวเอามาต้มอีกเทีนึง แซ่บย่อมอ้วนจ้ะมื้อนี้ กินข้าวเหนียว ต้องถือใส่มือต้องถือใส่ช้อน ใส่บักบวบนำเลยจ้า เป่านำจักหน่อยนึง บวบกับหวานจ้า เยี่ยมทุกเมนู <laughs> ไผบ่เคยอ่อมหนัง ก็ไปอ่อมมึงเด้อจ้า แซ่บ แม่ครัวว่าแซ่บก็ใส่แกงผักขี้เหล็ก อ่ะ อีหลี มันสิกรึบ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 แล้วก็ รสชาติอ่อมนี่มันสินัวจ้ะ น้ำปลาแดกก็นัว อือหือ ใส่บักเขือใส่บักบวบใส่ผักชีลาวนี่สุดยอดแล้วจ้ะอ่อมน่ะ แม่ครัวใส่ดอกหอมน้ำเด้อหวานเข้าไปอีกโอ้โห บ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานจ้ะ จำน้ำจำน้ำ จีจี้ห้องอยากกินน้ำอีกแล้วจ้ะ เอาข้าวเหนียวใส่ในกระติกนี่ยังใส่อยู่นี่ เฮาเอามาต้มอีกนี่มันกำลัง แบบหนังกำลังกรึบกรึบเลยจ้ะ บ่เหนียวเกินไปแล้วก็บ่เละเกินไป สุดยอดอีหลีจ้ะ มีลูกโดดนำเด้อนี่ เดี๋ยวสิกินคำมีลูกโดดให้เบิ่ง เด็ดครึ่งนึงเนาะจ้ะแต่เม็ดนึงสิปวดปวด มันสิไห้นะ นี่ กินกับหนัง ยั่วๆจ้าจำน้ำจังหน่อยจำน้ำจังหน่อย
จะได้อิ่ม
มีคนนั่งเชียร์อยู่ข้างๆยาจ้ะยาว่ากินได้ยานั่งเชียร์อยู่ จีจี้ก็ห้องอยากกินน้ำ จีจี้ร้องทำไม แมวน้องฟ้าใสได้กินอ่อมเลยจ้ะ ได้กินอ่อม อยากนำ แม่นอนขนาดแม่ยังอยากคิดเบิ่งเลยนะ โอ้โห ลูกโดดว่างหันเนี่ยเครื่องเม็ดนี่เผ็ดเผ็ด เผ็ดสุดยอดเลย เบิดแน่นอนเลยจ้ะนี่ ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลีอยากติดมือ จำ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  คน ต้องเลียมืออีกแล้วคลิปนี้ก็เลียมืออีกแล้ว กินผู้เดียวก็เลียมือเลยนี่จ้ะ <laughs> กินผู้เดียวก็เลียมืออยู่ผู้เดียวเนี่ยล่ะ ประเทศอาหารอีสานเลยจ้ะกินอยู่ผู้เดียว ฟ้าใสเพิ่นสิมักกินอย่างนึงนะจ้ะเพิ่นสิมักกินแกงหน่อไม้ แกงหยังก็ได้มีน้ำดำๆเพิ่นมักจำ
น้องใหญ่ น้องใหญ่เลย หนังหมูไง
ย่าถามว่าหนังอะไร หนังควายย่าแล้วเขาเอาไปเผา เผาเสร็จแล้วเขาก็เอามาลอก ลอกเสร็จเขาก็ทุบ ทุบเสร็จเขาเอาไปต้ม แล้วเขาก็เอามาขาย เราก็เอามา ต้มอีกทีนึง แล้วก็เราก็มาทำแกงอ่อม ยาสงสัยจ้ะว่ามันคือหนังหยัง นี่ แซ่บสุดในสามโลกแล้วบัดนี้ นี่ผักชี ผักชีเลยจ้ะ ผักชีต้นหอมเนี่ยหอม
จริง เห็นใครลงมาไม่ได้ร้อง
เมนูแนะนำอีกแล้วจ้าคลิปนี้ แซ่บ หนังนี่จ้ามันจะมีความกรึบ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 เหนียวหนึบ แซ่บแซ่บอีหลี เมนูนี้ก็แซ่บอีกแล้วจ้านัวพร้อมจ้าทั้งนัวทั้งแซ่บ ใครอยากกินไปลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้าแซ่บ แม่ครัวรับรอง confirm confirm เลยจ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้า ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บๆคือแม่ครัวเนี่ยจ้า ยำกันยังสิบ่ <laughs> กินข้าวแซ่บๆมีความสุขหลายๆนะจ้าสวัสดีจ้า